กางเต็นท์นอนที่ระเบียงบ้านครับนะครับ เป็นเต็นท์ที่ กางง่ายและพับง่ายสำหรับผมนะ ที่ผมเคยใช้เต็นท์มานะครับ มาดูครับผม จะไม่มีอะไรแยกออก ที่จะต้องเป็นขาแยกออกนะครับ มันอยู่ในตัวมันเนาะ อันนี้หน้าระเบียงบ้านครับ อันนี้เป็นเหล็กใส่ ตัว หน้าต่างนะครับ แยกออกอย่างนี้นะฮะซื้อมา1,000 กว่าบาทครับตัวนี้ แล้วดึงขึ้นนะครับนะแล้วก็งอขาออก ยืดขาออกแค่นั้นเองครับนี่ สายที่แบบแคมปิ้งนะครับ หรือซื้อติดบ้านไว้นะครับไว้นอนสวนนอนไร่ครับ ดึงคลี่ออกนะครับ เสร็จแล้วครับผมนี่ แล้วก็จัด มันจะมีประตู2ประตูเนาะ อันนี้หน้าต่าง นี่นะครับ แล้วก็ตัว กันน้ำค้างลงถึงจะอยู่ ในใต้ชายคาแต่ผมก็ใส่นะครับ ว่าบางที หมอกละอองนะครับ ถ้าอากาศมันหนาว อันนี้นอนจริงๆอะครับ ได้3คนนะ ถึงเขาจะบอกไซส์เนี้ยได้4คนก็ตามนะครับ แต่ว่าที่นอนจริงได้3คนเลยนะครับ ก็3คนนะครับกำลังดีนะฮะ ราคา 1,200 กว่าบาทนะครับ เผื่อใครที่สนใจนอกก็ดูที่ตะกร้าซ้ายมือใต้คลิปนะครับ เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ ผมใส่ตัวรองนอนนะครับ ขนาด6ฟุตใส่ได้นะครับ ตัวฟูกรองนอนนะครับ6ฟุตข้างในนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ เก็บตัวนี้ได้นะครับ ไปข้างบน บรรยากาศค่ำคืนนะฮะนี่ บ้านสวนครับ มันเป็นเต็นท์ที่แบบ กางง่ายนะครับ แล้วก็ตอนพับก็ง่ายผมได้ทำคลิปการพับดูแล้วก็ติดตามดูนะครับ โอเคครับผมสนใจตามได้ที่ตะกร้าซ้ายมือใต้คลิปเลยเนาะนะครับ